ในคลิปนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ของแรงแล้วก็พลังงานศักย์ถ้าเรายังจำได้เนาะเราดูพลังงานศักย์ไปสองแบบก็คือพลังงานศักย์ ที่เกิดจาก แรงโน้มถ่วงกับพลังงานศักย์ที่เกิดจากสปริง สองตัวนะครับผมเขียนเป็นงานเพราะว่าพลังงานศักย์เนี่ยมันเป็นงานของแรงอนุรักษ์เราก็สามารถเขียนมันเป็นพลังงานศักย์ก็ได้นะครับแต่คราวนี้ก่อนที่ผมจะเขียนเป็นพลังงานศักย์เนี่ยเราต้องมาดู นะครับว่าสมมุติว่าเรามีมวล ก้อนหนึ่งนะครับเรายกมันขึ้นไปข้างบน นอนยกขึ้นหรือเอาลงก็ได้นะครับเดิมทีเนี่ยพื้นอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะตรงนี้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับระยะ วาย หนึ่ง แล้วกันนะครับแล้วก็ระยะตรงนี้ นะครับเป็น วาย สอง นะครับแล้วก็ระยะตรงนี้ นะครับเป็นนะครับเป็น วาย สอง ลบ วาย หนึ่ง นะครับโดยที่มีแรงกระทำก็คือ เอ็ม จี นะครับนี่คือ เรากำลังจะหางานเนื่องจากแรงโน้มถ่วง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนิยามของงาน work เท่ากับ integrate นะครับ F dot กับ dy นะครับ F กับ dot กับ dy ทำไมผมไม่ใช้ dx เพราะว่าเราเคลื่อนที่ในแนวแกน y นะครับก็คือ วาย หนึ่ง ไปยัง วาย สอง นะครับซึ่งตรงนี้ งานตรงนี้นะครับก็ตรงไปตรงมาเนาะเราก็ได้เป็น เอ็ม จี นะครับซึ่ง เอ็ม จี เป็นค่าคงที่มันเหลือแค่ integrate วาย หนึ่ง กับ วาย สอง นะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังครับตรงนี้ นะครับเพราะว่า เอ็ม จี เนี่ยก็คือ F เนี่ยนะครับมันมีทิศชี้ลงนะครับทิศชี้ลง ขณะที่ dy มีทิศชี้ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราต้องเขียนเป็น วาย หนึ่ง นะครับ วาย สอง F dy cos นะครับ theta โดยที่ theta เป็นมุมระหว่าง F กับ y นะครับซึ่งตรงนี้ทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะฉะนั้นเราจะติดลบครับ y ตรงนี้ก็จะกลายเป็น dy เท่ากับลบ mg y สอง ลบ y หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็บอกว่ามันเท่ากับ delta นะครับ พี อี นะครับเพราะฉะนั้น งานซึ่งเกิดจากแรงอนุรักษ์นะครับตรงนี้ก็คือเป็น พี อี พลังงานศักย์ของ แรงโน้มถ่วงนะครับทำนองเดียวกันกับสปริง นะครับผมก็จะวาดรูปสปริงนะครับก็คือเดิมทีสปริงอยู่ที่ตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับเรายืดสปริงออกขณะที่เรายืดสปริงออกปุ๊บสปริงก็ดึงกลับนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คืองานซึ่งเกิดจากสปริง นะครับไม่ใช่เป็นงานที่เกิดจากแรงที่เราเอามือไปดึงมันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาแรงของสปริงซึ่งนะครับเท่ากับ F ของสปริง นะครับ dot กับ dx นะครับ dx ซึ่งตรงนี้นะครับตั้งแต่ x นะครับ หนึ่งไป x สอง เราก็จะได้ว่า F ของสปริงคือลบ kx dx นะครับ อินทิเกรตตั้งแต่ x หนึ่ง ไป x สอง ซึ่งผลจากการอินทิเกรตตรงนี้ งานเนื่องจากสปริง ก็จะเท่ากับลบ k ข้างในก็จะกลายเป็น x นะครับ x กำลังสองส่วนสองตั้งแต่ x หนึ่ง ไป x สอง นะครับ ซึ่งเราก็จะเขียนเป็นลบ k นะครับ ก็คือเป็น x สองกำลังสองส่วนสองลบกับ x หนึ่งกำลังสองส่วนสอง นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ ลบ หนึ่งส่วนสองนะครับ kx สองกำลังสองลบหนึ่งส่วนสอง kx หนึ่งกำลังสองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือนะครับ delta พี อี ของสปริงนะครับของ elastic นะครับของ elastic นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นไงครับ งานซึ่งเกิดจากแรงอนุรักษ์เนี่ย นะครับ อี แอล นะครับ หรือไม่ก็เป็น E gravity เนี่ย นะครับ มันจะเท่ากับลบของ ผลต่างพลังงานศักย์ของ อี แอล นะครับ แล้วก็ของ gravity นะครับ ตรงไปตรงมา คราวนี้เราก็บอกว่า โอเค ถ้าเราให้ U เนี่ย U เนาะเป็นพลังงานศักย์คือนะครับเป็น พี อี นะครับ ถ้าเราให้ U เป็น พี อี ปุ๊บ เราจะพบว่า W เนี่ยของงาน W หรืองานของแรงอนุรักษ์เนี่ยจะเท่ากับลบนะครับ ลบ delta U นะครับ ไม่ว่า U จะเป็น คุณสามารถจะห้อยนะครับ G ห้อย G หรือห้อย อี แอล ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อันนี้อยู่ที่เรานะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูตรงนี้ต่อ นะครับ แล้วก็ W ซึ่งเรารู้ W คือ F dot กับนะครับ delta x นะครับ เท่ากับลบ delta U นะครับ ก็คือ F dot delta x นี่คือนิยามของมัน ถ้าเราพิจารณาเฉพาะในแนวแกน x ก็คือ fx fx delta x นะครับ ให้เป็น fx เนาะทิศเดียวกันอยู่ในแนวแกน x เท่ากับลบ delta u เพราะฉะนั้น fx เนี่ย ก็จะเท่ากับลบ delta u หาร delta x คราวนี้ถ้าเรา take limit fx เท่ากับ limit ของ delta x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ delta u หาร delta x นะครับ เครื่องหมายลบนะครับ เราก็จะได้เท่ากับลบ du by dx ซึ่งข้างบนนี้มันเป็นนิยามของการ diff นะครับ เพราะฉะนั้น fx ก็จะเท่ากับนะครับ diff u หรือ diff นะครับ พลังงานศักย์เทียบกับ dx เรามาดูตัวอย่างง่ายๆ เช่นนะครับ ถ้า u เราเนี่ย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง kx กำลังสอง ซึ่งเป็นอะไรครับ เป็นศักย์ของสปริงนะครับ เพราะฉะนั้น fx เราเนี่ย ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง k ซึ่งเป็นค่าคงที่ ลบนะครับ by dx นะครับ ก็คือ x กำลังสอง นะครับซึ่งได้อะไรครับ ตรงนี้ก็จะได้นะครับ diff x กำลังสองก็ได้ สอง x นะครับ ก็คือ สอง kx ส่วนสองนะครับ ซึ่ง สอง ก็ตัด สอง ไป เพิ่ม f ก็คือลบ kx นะครับนี่คือแรงของสปริง นี้ถ้าเราพิจารณาว่าแรงเนี่ยเป็นเวกเตอร์นะครับ เราก็จะได้ว่า fx นะครับ เท่ากับลบ du by dx นะครับ เราก็จะมี fy เท่ากับลบ du by dy นะครับ fz เท่ากับลบ du by dz นะครับนี่คือเป็นสามมิตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนได้ว่า อ๋อ แสดงว่า f เนี่ย เรามาเขียนรวมกันเนาะ f เขียนในเทอมของเวกเตอร์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเทอมของเวกเตอร์ก็คืออะไรครับ ลบ นั่นก็คือ fx x บวก fy y บวกกับ f z z นะครับ ได้เท่านี้นะครับ ซึ่ง f แต่ละตัวก็เป็นลบ du by dx x บวกกับลบ du by dy y บวกกับลบ du by d d z ซึ่งตรงนี้เราก็ดึงลบออกมาข้างหน้า ลบนะครับ เราก็ได้ว่า du by dx บวก du by dy บวกกับ du by dz นะครับซึ่งเราบอกว่า อ๋อ โอเค ถ้าเราเอา u ออกมาข้างหน้าได้ไหมนะครับ u มันเป็นตัวร่วมอยู่นะครับ เราก็จะเขียนเป็นเท่ากับนะครับลบ d by dx บวก d by dy บวกกับ d by d อ๋อผมลืม x ผมลืม y ผมลืม z เข้าไป x u นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็คือ gradient ของ u นะครับ โดยที่ gradient ก็คือตัวนี้ครับนั่นคือ gradient นะครับ เราสามารถ ตรงนี้เรียกว่า gradient นะครับ gradient ของ u ได้เท่ากับแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเขียนว่า f เท่ากับลบ gradient ของ u นะครับ สมการนี้ใช้ได้เฉพาะกับแรงอนุรักษ์เท่านั้นนะครับ อย่างอื่นใช้ไม่ได้ โอเคนะครับ นี่คือ gradient นะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์เมื่อเทียบกับ x เทียบกับ y เทียบกับ z นี้ถ้าเราจะดูง่ายๆเนาะเราบอกว่า u เราดูแรงโน้มถ่วง u เท่ากับ m g y นะครับ ก็คืออยู่ในแนวแกน y สิ่งที่เราทำก็คือเราก็เอาไปแทนค่านะครับ ก็คือ f เท่ากับลบนะครับ gradient ของ m g y เท่ากับนะครับลบ d by dx ของ m g y แล้วก็ x บวกกับ d by dy m g y แล้วก็ y y ที่เป็นเครื่องหมายมีหมวกนี่ก็คือเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย d by dz นะครับ m g y z ซึ่งตรงนี้นะครับมันไม่มี diff เทียบกับ x ครับไม่มี x เหลืออยู่เลย นะครับเพราะ diff ได้อะไรครับเหมือนกับ diff ค่าคงที่ได้ศูนย์ครับ ไอ้ด้านนี้ก็เหมือนกัน diff เทียบกับ z ไม่มี z อยู่ด้านนี้เลยไอ้เวกเตอร์นี้ไม่เกี่ยวนะครับ เราเรา diff เฉพาะตัวนี้นะครับไม่มีก็นี้ก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นเราเหลือแค่ diff mgy นะครับก็คือ เท่ากับลบ d นะครับ mg เป็นค่าคงที่เดิมข้างนอก diff y เทียบกับ y y นะครับได้อะไรครับตรงนี้ นี่ได้หนึ่งนะครับเพราะได้เท่ากับลบ mg y นะเพราะ y นี้คือทิศนะครับถ้าเราวาดกราฟนะครับตามนิยามของเลย x นะครับ y นะครับซึ่งมันชี้ลงเพราะ f ของเรา ก็จะชี้ลงลบ mgy นะครับ